ถ้าดอกไม้และต้นไม้ของคุณเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อย่าเพิ่งรีบทิ้ง เชื่อว่าเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้ มักจะใช้สิ่งนี้บ่อยๆ มันช่วยปรับความเป็นกรดด่างของดิน เพราะพืชสีเขียวส่วนใหญ่ ชอบดินที่เป็นกรด ถ้ามีใบเหลือง คุณสามารถเติมสิ่งนี้ได้ มันจะช่วยปรับความเป็นกรดด่าง เสริมความแข็งแรงของพืชและทำให้เติบโตเร็วขึ้น อยากให้ดอกไม้เติบโตดี เฟอรัสซัลเฟตต้องไม่ขาด ฉันปลูกต้นไม้โดยไม่ใส่ปุ๋ย แต่ดอกไม้ก็ยังเติบโตงดงาม เคล็ดลับคือเฟอรัสซัลเฟตนี้ มันสามารถปรับความเป็นกรดด่างของดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะน้ำประปาที่เราใช้รดต้นไม้มีความเป็นด่าง เมื่อใช้รดนานๆ ดินจะกลายเป็นด่าง และพืชไม่สามารถเติบโตได้ในดินด่าง ไม่ว่าคุณจะใช้อะไรบำรุง พืชก็ไม่สามารถดูดซึมได้ และจะค่อยๆตายไปในที่สุด ดังนั้นเฟอรัสซัลเฟตนี้ต้องใช้ ใช้เดือนละครั้งหรือสองครั้ง จะทำให้ดินเป็นกรด พืชจะดูดซึมสารอาหารได้ตามปกติ และเติบโตแข็งแรง หลายคนที่ปลูกต้นไม้ทำผิดตั้งแต่แรก ดอกไม้เป็นพืชที่ชอบดินเป็นกรด ในฟาร์มก็จะมีการเติมกรดเป็นประจำ คนส่วนใหญ่ที่ซื้อไป แค่รดน้ำประปาที่มีความเป็นด่าง ไม่นานก็จะใบเหลือง แค่ทุกสิบวัน ใช้เฟอรัสซัลเฟตหนึ่งช้อนผสมน้ำ รดลงไปในกระถาง ให้ดินในกระถางเป็นกรด ดอกไม้จะเติบโตดี ใบเขียวมันและออกดอก เช่นคามีเลีย อาซาเลีย ไฮเดรนเยียที่ชอบดินเป็นกรดควรใช้ พืชทุกชนิดสามารถใช้ได้ ให้ดอกไม้เติบโตเร็วและออกดอก สั่งซื้อตอนนี้ราคาพิเศษ ชอบก็กดสั่งซื้อในคลิปเลย